อยากเปิดบัญชีแต่ไม่อยากไปธนาคาร เริ่มกันเลยสำหรับคนที่อยากเปิดบัญชีธนาคารแต่ไม่อยากออกจากบ้าน อันดับแรกเปิดแอปธนาคารไทยพาณิชย์ขึ้นมา กดไปที่ธุรกรรมของฉัน หลังจากนั้นกดไปที่เปิดบัญชีเงินฝาก เมื่อเปิดเข้ามาหน้าเปิดบัญชีเงินฝาก ให้เลือกเงินฝากออมทรัพย์ เมื่อเลือกประเภทบัญชีเรียบร้อยแล้ว ให้อ่านเงื่อนไขและรายละเอียดให้เรียบร้อย เมื่ออ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขเรียบร้อยแล้ว ให้กดยอมรับ จากนั้นยืนยันตัวตน โดยใส่หมายเลขหลังบัตรประชาชน สิบสอง หลัก จากนั้นจะมาสู่หน้านี้ให้กดถัดไป ใส่ข้อมูลของคุณ โดยใส่ข้อมูลส่วนตัว เช่น ชื่อ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน อีเมล ที่อยู่ปัจจุบัน หรือที่อยู่สำหรับส่งเอกสาร ข้อมูลด้านอาชีพต่างๆ เมื่อใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ตรวจสอบข้อมูลของคุณให้เรียบร้อย จากนั้นกดยืนยัน กดยืนยันแล้ว ระบบจะส่งรหัส โอ ที พี ไปที่เบอร์โทรศัพท์มือถือของท่าน ให้ท่านกรอกรหัส โอ ที พี หก หลักให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถเปิดบัญชีเงินฝากออนไลน์ได้ง่ายๆที่บ้าน โดยไม่ต้องออกไปข้างนอก และไม่ต้องเสี่ยงรับเชื้อโควิดอีกด้วย
สามารถติดตามชมสาระน่ารู้เกี่ยวกับสวัสดิการที่เราควรได้รับในช่อง สองสองหก แบ่งข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ